สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้มาดูที่ตะวันออกกลางนะครับหลังจากที่นะดูเหมือนว่าจะมีการนะหยุดยิงกันไปเนี่ยแต่ดูแล้วท่าทางจะไม่น่านะพ้นปีใหม่นะถ้าที่ดูนะรวมถึงที่ผมเคยคาดการณ์ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะให้การสนับสนุนอิสราเอลเนี่ยนะค่อนข้างไม่เปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะรุนแรงขึ้นนะในตะวันออกกลางนะครับแต่มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ นรกทั้งหมดจุดๆนะครับคำขาดอันหนาวเหน็บของทรัมป์ต่อฮามาส วางเส้นตายที่จะปล่อยบรรดาตัวประกันจากกาซา ภัยคุกคามตรงนะครับอันดับหนึ่งของทรัมป์ต่อฮามาสนรกจะจ่ายจุดๆๆทรัมป์วางเส้นตายสำหรับฮามาส ถ้าหากบรรดาตัวประกันไม่ได้ถูกปล่อยเป็นอิสระภายใน ยี่สิบ มกราคมดังนั้นจุดๆๆประธานาธิบดีเลือกตั้งสหรัฐนะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้เตือนฮามาสของผลสะท้อนกลับถ้าหากบรรดาตัวประกันไม่ได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระทรัมป์นะครับได้แถลงเส้นตายนั้นสำหรับการปล่อยบรรดาตัวประกันให้เป็นอิสระคือ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อเขาได้กลับคืนสู่ทำเนียบ เขาได้ประกาศนะครับนรกทั้งหมดที่จะต้องจ่ายสำหรับความรับผิดชอบทั้งหลายเหล่านั้นสำหรับการกักขังหน่วงเหนี่ยวของบรรดาตัวประกันนั้นทรัมป์นะครับได้สัญญาปฏิบัติการอย่างเป็นประวัติการณ์ต่อบรรดาผู้กระทำความผิด คำขาดของทรัมป์ต่อฮามาสโพสต์ของทรัมป์นะครับบน Truth Social ว่า ทุกคนกำลังพูดเกี่ยวกับบรรดาตัวประกันนั้นผู้ซึ่งกำลังถูกจับอย่างรุนแรงไร้มนุษยธรรมมากและขัดต่อความมุ่งหมายของโลกทั้งปวงในตะวันออกกลาง แต่ทั้งหมดมันเป็นนะการพูดแต่ไม่มีการกระทำโปรดอนุญาตความจริงนี้ทำหน้าที่ตัวแทนว่าถ้าหากบรรดาตัวประกันไม่ได้ถูกปล่อยเป็นอิสระก่อน ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนั้นที่ผมกลับคืนสู่ทำเนียบอย่างภาคภูมิใจในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐ จะมีนรกทั้งหมดที่จะต้องจ่ายในตะวันออกกลางและสำหรับทั้งหลายเหล่านั้นในความรับผิดชอบผู้ซึ่งกระทำความผิด บรรดาความโหดร้ายป่าเถื่อนทั้งหลายเหล่านี้ต่อมนุษยชาติ ความรับผิดชอบทั้งหลายเหล่านั้นจะถูกตีหนักขึ้นกว่าผู้ใดที่เคยถูกตีในประวัติศาสตร์อันยาวนานและเป็นเรื่องราวของสหรัฐอเมริกา ปลดปล่อยบรรดาตัวประกันนั้นเดี๋ยวนี้ ทีมบริหารของประธานาธิบดีไบเดนนะครับที่กำลังจะออกไป ได้ล้มเหลวที่จะสร้างความมั่นคงหนึ่ง นะครับในข้อตกลงสำหรับการปลดปล่อยของบรรดาตัวประกันความพยายามต่างๆของไบเดนนะครับยังได้ล้มเหลวที่จะยุติสงครามที่กำลังดำเนินไปในกาซาของอิสราเอลต่อฮามาสอีกด้วยทรัมป์นะครับได้ปฏิญาณการสนับสนุนอย่างแข็งขันสำหรับอิสราเอลทำการทิ้งนะคำวิพากษ์วิจารณ์ในบางโอกาสของอิสราเอลนะของไบเดน เขาได้เน้นย้ำความปรารถนาของเขาที่จะสร้างความมั่นคงบรรดาข้อตกลงที่มีผลกระทบ นะครับต่อเวทีโลก ฮามาสนะครับได้จับกุมนะบรรดาตัวประกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด รายในช่วงระหว่างการโจมตีนั้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ด้วยบางส่วนนะครับได้เสียชีวิตไปแล้ว ในบรรดาตัวประกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ เก้าสิบเจ็ด รายเนี่ยยังคงถูกจับกุมในกาซารวมถึง สามสิบห้า รายนะครับได้ถูกสันนิษฐานนะว่าเสียชีวิตนะโดยทางกองทัพ การรณรงค์ทางการทหารของอิสราเอลนะครับได้สังหารไป สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า รายในกาซาตามข้อมูลตัวเลขนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศจริงๆนะครับก็เป็นการ โพสต์นะของทรัมป์เนี่ยนะใน ที่หนึ่งนะครับเขาใช้ชื่อว่า Truth Social นะเขาก็เหมือนกับว่าออกคำขู่นะคำขาดนะให้กับกลุ่มฮามาสนะว่าต้องปล่อยตัวประกันนะทั้งหมดเนี่ยภายใน ยี่สิบ มกราคมนะก่อน ที่ทรัมป์อยากขึ้นสู่ตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่งั้นแล้วเนี่ยนะคุณจะเรียกว่าคุณจะเห็นนรกทั้งหมดอะที่คุณต้องจ่ายพูดง่ายๆก็มีโอกาสที่จะใช้กำลังทางการอาหารนะบุกเข้าไปปราบปรามนะฮามาสอะไรประมาณนี้นะครับนะดูจากท่าทีน้ำเสียงนะของการโพสต์ของทรัมป์ที่ใช้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าการมาของทรัมป์เนี่ยก็คงสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่นะครับเหมือนกับสมัยทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ความรุนแรงก็มีโอกาสสูงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ